อ่าต่อไปสามเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต รู้สามเรื่องนี้แล้ว ไม่ถูกละ อยู่กับคนทั้งโลกอย่างบรมสุขนะมึงทุกข์เพราะสามเรื่องนี่แหละนะสามเรื่องมีอะไรบ้าง นี่ดีนะมันอยู่อินเดียนะถ้ามาที่นี่อาจมีปัญหาได้ สามเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต ในโลกนี้มีเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราแค่สามเรื่อง ทั้งสามเรื่องสามารถเนรมิตความสุขหรือความทุกข์ให้เราก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิสัมพันธ์กับมันด้วยวิธีไหน เรื่องที่หนึ่งเรื่องของเทวดา เรื่องของเทวดาก็คือ เรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเช่น เรื่องรอบตัวที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเรา ที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเราไม่สามารถบริหารจัดการหรือเปลี่ยนแปลงมันได้ อันนี้เป็นเรื่องของเทวดา นะ อยู่รอบตัวเราอยู่เหนือการควบคุมของเราเราไม่สามารถเข้าไปบริหารเปลี่ยนแปลงหรือจัดการมันได้หรือเราไม่มีหน้าที่ เราไม่มีหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือยิ้มยอมรับสภาพความจริงแล้วอยู่กับมันอย่างมีความสุข คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราเปลี่ยนไม่ได้ นะที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราเราเข้าไปบริหารจัดการไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ของเราเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะยุ่งมันก็เปลี่ยนไม่ได้ยุ่งมันก็ทุกข์ฟรี นะเพราะนั้นยอมรับมันว่าเออเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ยอมรับมันซะว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีกเลยแล้วเราจะไม่ทุกข์เช่นเรื่องอะไร ฝนตกรถติดน้ำท่วมแดดออกถนนพังพายุเข้าภูเขาไฟระเบิดเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลไม่ดีนายกไม่ดีรัฐมนตรีห่วยนะสงครามตะวันออกกลางอเมริกากับจีนทะเลาะกัน สงครามยูเครนเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราควบคุมแก้ไขไม่ได้ หรือแก้ได้
ไม่ได้
เอ่อ บ่นแม่มทุกวัน เราบ่นเรื่องพวกนี้ทุกวันพอขึ้นรถก็ฝนตกอีกแล้ว รถแม่งติดอีกแล้วฝนตกเป็นติดอ้าวน้ำท่วมอีกแล้วโอ้ยไฟแดงนี่แม่งจะเปิดนานไปถึงไหนเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยทำไมไม่เปิดให้เร็วกว่านี้ตำรวจจราจรไปไหนหมดเนี่ยทำไมรถมันติดถนนพังแม่งก็ไม่ซ่อม บ่นทุกวัน บ่นแล้วมีความสุขไหม
ไม่มี
ทุกข์ไหม
ทุกข์
เออแล้วมึงแก้ได้ไหม
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้แล้วบ่นทำไมทุกวัน
นั่นน่ะสิ
นะไอ้คนนั่งข้างๆทุกข์ด้วยไหม
ทุกข์รำคาญ
รำคาญ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความทุกข์ของเราเกิดจากตรงเนี้ย เกิดจากเรื่องของเทวดา นะเรื่องของเทวดาไปยุ่งกับเรื่องของเทวดาเนี่ยแก้ไม่ได้ถามว่าพอเจอกันปุ๊บเอาละพูดเรื่องการเมือง ด่ารัฐบาลอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนายกไม่ดีรัฐมนตรีไม่ดีแล้วเปลี่ยนได้ไหม มึงมีอำนาจเข้าไปเปลี่ยนไหมไม่มีแต่พูดทุกวัน มันน่าจะเป็นคนนั้นมันน่าจะเป็นคนนี้พูดแล้วเรารำคาญไหม
รำคาญ
เออไอ้คนข้างๆก็รำคาญเบื่อเจอหน้ามึงเอาพูดเรื่องรัฐบาลอีกแล้ว เนี่ยเจอหน้าพูดเรื่องนายกอีกแล้วขับรถไปเจอไฟแดงด่าตำรวจอีกแล้วเจอรถติดด่าตำรวจอีกแล้วฝนตกน้ำท่วมด่ากทมอีกแล้ว ใช่ไหมมันมึงแก้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
แก้ไม่ได้แต่บ่นทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันทำให้เราทุกข์โดยไม่จำเป็น นะมึงทุกข์ฟรี นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยมันมันเป็นเรื่องของเทวดาไม่ใช่เรื่องของเรายอมรับมันแล้วนี่เรื่องของเทวดามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปบริหารจัดการแล้วก็เราก็ไม่มีอำนาจไปบริหารจัดการแล้วเราก็ไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ด้วยด่าทุกวันมันก็ไม่เปลี่ยนแต่ด่าทุกวันเราทุกทุกวัน แล้วทุกข์กับทุกเรื่องเพราะไอ้พวกด่าเนี่ยเจออะไรมันก็ด่าหมาตัดหน้าก็ด่าหมา อ่าไอ้รถช้าก็ด่ารถช้าเจอรถเร็วมึงจะรีบไปหาพ่อมึงอะเอาตกลงยังไงวะขับรถช้ามึงก็ด่าเขาไอ้ขับรถเร็วมึงก็ไปด่าเขาอีก คือคนมันจะมันมันไปยุ่งเรื่องของเทวดายุ่งเรื่องของชาวบ้านหมด มันก็ถูก นะวิธีปฏิบัติ ถ้าเราพยายามเข้าไปคิดเข้าไปเกี่ยวข้องแก้ไขจัดการเราจะเครียดและทุกข์ตลอดเวลาตลอดชีวิตเพราะเราต้องเจอกับมันทุกวันแล้วแก้มันไม่ได้ นะมันไม่ไม่ต่างอะไรกับเราพยายามจะทำต้นโมกให้เป็นดอกบัว นะมันแก้ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของเรา <coughs> บนทุกวันอยากแก้ทุกวันอยากให้คนนั้นเป็นนายกอยากให้คนนี้เป็นนายกมึงอยากแล้วมันเป็นได้ไหม อยากแล้วเป็นไม่ได้ด่าทุกวันเครียดทุกวันโทสะเข้าทุกวัน อะดรีนาลีนหลั่งทุกวันสารพิษหลั่งทุกวันเดี๋ยวมันก็เป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเรื่องพอเจอเรื่องของเทวดา ให้รู้ว่าเราแก้ไม่ได้ มันไม่ใช่อำนาจมันไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่เราไม่มีอำนาจที่จะไปจัดการและที่เรื่องมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะไปแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเมื่อแก้ไขไม่ได้วางมันซะเข้าใจมันแล้วก็วางมันอย่าไปยุ่งกับมันพอเราไม่ยุ่งกับมันเราก็ไม่ทุกข์ เราไปยุ่งกับมันเมื่อไหร่เราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นพอเจอไฟแดงก็ เจริญสติ ด้านหน้ารถนิสสันทะเบียนเท่านี้เท่านี้สีนี้ด้านซ้าย รถสิบล้อ ทะเบียนเท่านี้เท่านี้สีนี้คนขับหน้าตากวนตีน ด้านซ้ายขวามือเป็นรถคันนี้อ้าวคนขายพวงมาลัยเดินไปเจริญสติไปเรื่อยให้รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เจริญสติมาเจริญพักเดียวอ้าวไฟเขียวซะแล้วทำไมมันเร็วจังวะ ใช่ไหมเราก็จะหายเครียดกับไฟแดงว่าไฟแดงทำไมมันนานจังไม่รู้ว่าเจออะไรเราก็เจริญสติหมด ใช่ไหมเจออะไรที่มันเป็นเรื่องของเทวดาก็ยอมรับมันอย่าไปยุ่งกับมันเราก็ไม่ถูกมึงไปยุ่งเรื่องของเทวดามึงทุกข์ตายเพราะมึงแก้ไม่ได้ อ่ะ แต่ถ้าเราเห็นแล้วเข้าใจว่าเราควบคุมมันไม่ได้เห็นแล้วยิ้มด้วยความเข้าใจ อ่าเมื่อเราควบคุมมันไม่ได้ เราก็ปล่อยมันไป นะเราก็ปล่อยมันไปไม่ไปยุ่งกับมันเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ตลอดชีวิต ตอนนี้เราอยู่กับสิ่งควบคุมไม่ได้แต่เรามีสอง วิธีหนึ่งอยู่กับมันอย่างโคตรทุกข์เลยควบคุมไม่ได้แล้วโคตรทุกข์เลยก็หนึ่งสองอยู่กับมันแล้วเราก็ควบคุมไม่ได้แต่เราเข้าใจแล้ววางมันซะมีความสุขกับมัน นะฝนตกมีความสุขเออฝนตกอีกแล้วไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำหญ้าอ่า น้ำท่วมเออดีเหมือนกันล้างถนนท่วม ล้างถนนนะเราก็น้ำท่วมเราก็ไม่ออกน้ำมันท่วม นะรถติดมันต้องติดเดียวให้มันมีสี่แยกแต่ว่ามันจะปล่อยให้ทุกแยกไปพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้เออมันก็ต้องปิดบางแยกให้บางแยกไปอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นเข้าใจมัน นะมึงจะเอาฝั่งมึงไปอย่างเดียวไม่ให้ฝั่งอื่นไปมันเป็นไปได้ไหมเวลาอยู่สี่แยกเออพอเราไปถึงสี่แยกเราอยากให้ทุกฝั่งไฟแดงหมดเลยเหลือฝั่งเราอย่างเดียวไฟเขียว <laughs> และฝั่งอื่นเขาก็คิดเหมือนเราไหม ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยยอมรับมันว่าเออเรื่องพวกนี้มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดาเราควบคุมมันไม่ได้ปล่อยมันไปอยู่ร่วมกับมันยังมีความสุขเจอไฟแดงก็ยิ้มเจอฝนตกก็ยิ้มเจอน้ำท่วมก็ยิ้มถ้าถามมึงยิ้มทำไมเรื่องของเทวดา อ่าเราควบคุมมันไม่ได้เรายอมรับมันอยู่กับมันอย่างมีความสุข ใช่ไหมเจอฝนหงุดหงิดแม่งทุกเรื่องรถติดก็หงุดหงิด เวลารถไม่ติด ทำไมรถไม่ติดวะวันนี้ อ้าวมีปัญหาอีก ใช่ไหมคนมันจะมีปัญหามันมีปัญหากับทุกเรื่องอ่ะเพราะนั้นหลังจากวันนี้ เราเจอเรื่องของเทวดาเราทำไง
ก็เฉย
เข้าใจ นะเจอเรื่องของเทวดาเข้าใจเราเราเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยเจอเรื่องอะไรมีหน้าที่เข้าใจอย่างเดียว เข้าใจเข้าใจแล้วก็ประกอบจิตที่เป็นกุศลรับมันซะดูความจริงว่าเราแก้มันได้ไหมแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้เข้าใจแล้วก็วาง แล้วก็มีความสุขกับมัน แค่นี้เองนะเจอ ตาตอนโยนแก้ได้ไหม
ๆรู้จัก
แก้ไม่ได้มันก็ตาตอนโยนของมันอย่างเงี้ยเข้าใจเรื่องของมัน ไม่คิดไปเปลี่ยน กงจักรให้เป็นดอกบัว
โอ้ย ต้นโมก
อ๋อไม่คิดจะเปลี่ยนต้นโมกให้เป็นดอกบัวเราก็ไม่ทุกข์กับมันมึงจะตาตอนโยนยังไงกูก็ไม่ทุกข์กับมึง นะเจ็ดวันที่ผ่านมาเราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขเพราะเราไม่คิดจะไปเปลี่ยนมัน มึงตาตอนโยนของมึงไป
เพียงแต่กูรำคาญหน่อย
<laughs> กูนี่คือมึงใช่ไหม
ใช่
<laughs>
น่ารัก
อ่าเรื่องของเทวดาจำไว้นะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราเราไม่เข้าไปเราไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันเกินอำนาจของเราเรื่องของเทวดา ไม่ยุ่งยอมรับแล้วก็อยู่ร่วมกับเรื่องของเทวดาอย่างมีความสุขเพียงแค่มองทุกอย่างในโลกด้วยความเข้าใจตามสภาพความจริงตามธรรมชาติที่มันเป็นอ่าสองเรื่องของมึง นะเรื่องของมึงก็คือเรื่องของต้นโมก นะอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยให้ต้นโมกเป็น
ต้นโมก
ต้นโมก ทุกคนมีอะไร มีกรรมเป็นของตัวเอง มันทำกรรมแบบไหนมันต้องรับกรรมแบบนั้นเราไปรับแทนมันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่เวลาเพื่อนมาปรึกษาเรื่องความทุกข์โอ้โหแค้นไปตบแม่งเลยไปเดี๋ยวกูไปด้วยเอากรรมมันมาใส่หัวเราแหละเขามาปรึกษาเรื่องผัวเลิกกับแม่งเลย โอ้แค้นแทนไอ้หาผู้ชายอย่างนี้ใช้ไม่ได้พากูไปเดี๋ยวกูกระทืบแม่งเลย อ่ะพอพรุ่งนี้เขากลับมาอ๋อดีกันละเรียบร้อย
แล้วก็กินอาหารหมามัน
หมาเลยมึง
หมาเลยกินอาหารหมาเลย
เออไปยุให้เขาตีกันยุให้เขาเลิกกัน
เขาถูกกัน
แล้วมันก็ไปเล่าให้ผัวมันฟังด้วยนะเนี่ยพี่ตุ๊กตายุให้หนูเลิก
เออพานเปลี่ยนแล้วอีก
เออมันก็มาด่าอีกเออไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
ใหญ่มันเข้าบ้านนะ เป็นงานของเรา
<laughs> หมาเลยที่นี่ <laughs> นะ เรื่องของมึง เราไม่ยุ่งเพราะทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เรื่องของมึงคือเรื่องของทุกคนที่อยู่รอบตัวเราทุกคนมีจิตสังขารและกรรมเป็นของตัวเองไม่มีทางที่เราจะสั่งเขาหรือพยายามควบคุมเขาให้คิดให้พูดให้ทำหรือมีนิสัยมีพฤติกรรม นะที่เหมือนเราหรือทำตามที่เราชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หน้าที่ของเราคือไม่คิดจะไปเปลี่ยนแปลงใครให้ได้อย่างใจเราเข้าใจความเป็นธรรมชาติของทุกคนตามที่เขาเป็น วิธีปฏิบัติ ถ้าเราพยายามเปลี่ยนแปลงทุกคนให้เป็นอย่างที่เราชอบเราจะเครียดและทุกข์ตลอดเวลาตลอดชีวิตเพราะเรากำลังทำในสิ่งที่
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ เราไปเปลี่ยนทุกคนให้เป็นอย่างใจเราเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีทาง ลูกเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลย นะอย่าไปเปลี่ยนคนอื่นจะเปลี่ยนได้ไงไม่มีทางเป็นไปได้ นะจงเข้าใจธรรมชาติของทุกคนว่าทุกคนมีจิตสังขารมาไม่เหมือนกันเขาสั่งสมกรรมมาไม่เหมือนกันใช่ไหมกรรมมันจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมนิสัยสันดาน เพราะนั้นเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะเขาก็เป็นแบบนั้น เห็นทุกปฏิสัมพันธ์ที่ทุกคนมีต่อเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดียิ้มรับมันด้วยความเข้าใจว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้เราควบคุมแก้ไขเขาไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วยจิตที่เมตตานะเราประกอบจิตอปมัญญารับอยู่แล้วทำเพียงแค่นี้แล้วเราจะอยู่ร่วมกับคนทั้งโลกอย่างมีความสุขตลอดชีวิต นะเราจะอยู่ร่วมกับคนทั้งโลกอย่างมีความสุขนะก็คือไม่คิดไปเปลี่ยนแปลงใครเลย ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงคนนู้นให้เป็นอย่างนี้คิดจะเปลี่ยนแปลงคนนี้ให้เป็นอย่างนั้นก็คือการจะเปลี่ยนต้นโมกให้เป็นดอกบัวเราจะทุกข์ตลอดชีวิต ปัจจุบันนี้คนทั้งโลก เวลาเจอใครปุ๊บอยากเปลี่ยนให้ทุกคนเป็นอย่างที่ใจเราต้องการมึงต้องอย่างนั้นมึงต้องอย่างนี้มึงต้องอย่างงู้นมันก็ทุกข์ไปตลอดชีวิต นะถ้าเราไปเจอตาตอนโยนเราก็อ่าเข้าใจตาตอนโยนอ่ามึงก็เป็นของมึงแบบนั้นอ่ะกูก็เป็นของกูแบบเนี้ยแต่เราอยู่ร่วมกันได้ นะงานช้าๆก็ให้ตาตอนโยนทำงานเร็วๆก็ไปให้คนอื่นทำใช่ไหมก็แค่นั้นเอง
ใช่ ใจ
สอนเดินจงกรมอาจารย์บอก
เออตาตอนโยนเนี่ยเหมาะจะเดินจงกรมเดินช้าๆ ให้ไปซื้อของในตลาดไม่ได้นะข้ามถนนรถสิบล้อไปกิน อ่าหมดไปแล้วสองเรื่อง มีเรื่องของเราอย่างเนี่ย
ยัง
ยังเลยแต่มึงไปเสือกเรื่องชาวบ้านตลอดเลยเนี่ยเราทุกข์กับสองเรื่องเนี่ย ทุกข์ก็โอ้โหเป็นห่วงไอ้ตาตอนโยนมันจะหาผัวได้ไหมเนี่ยเราหาให้มันดีไหมนู่นนี่นั่นมึงไปห่วงอะไรของมันกรรมของมัน นะดีไม่ดีผัวมันอาจจะมากกว่ามึงอีก เเราชอบไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเอากรรมของคนอื่นมาใส่หัวเราเอาทุกข์ของคนอื่นมาใส่หัวเรา นะอ่ะทีเนี้ยเรื่องของมึงละ เรื่องของกู เพราะฉะนั้นในสามเรื่องเนี่ยทำเรื่องเดียว เรื่องของกูเพราะเรื่องของคนอื่นเราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ไหมไม่ได้แต่เรื่องที่เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ก็คือเนี่ยเรื่องเดียวเรื่องของกูเรื่องของกูคือเรื่องของตัวเราเอง นะเราเข้าใจผิดมาตลอดว่าเราสามารถควบคุมตัวเองให้ทำทุกอย่างตามที่เราต้องการได้แต่ความจริงควบคุมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใครควบคุมอยู่
กิเลส
กิเลส กิเลสมันควบคุมอยู่กิเลสฝ่ายดีฝ่ายชั่ว
ฝ่ายชั่ว
เออเราเป็นไปเราไปให้ฝ่ายชั่วควบคุมเราจะดีหรือจะชั่ว
จะชั่ว
เออชั่ว เรานี่หมายถึงมึงนะ เราก็จะชั่วเราก็จะทุกข์ นะเพราะนั้นเนี่ยมันง่าย เราชั่วเราทุกข์ทำไงแก้ที่มึงเอาให้มึงหายทุกข์ก่อนก่อนที่จะไปยุ่งเรื่องของเทวดาก่อนที่จะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเอาแก้ปัญหาของมึงให้จบก่อน นะปัญหาตัวเองยังแก้ไม่จบเลยไปเสือกเรื่องชาวบ้านล่ะ นะเพราะฉะนั้นความจริงปัจจุบันมันมันไม่จริงเราคุมตัวเองไม่ได้เราตกเป็นทาสของกิเลสมันสั่งให้เราทำตามที่เราต้องการทำชั่วเกือบตลอดเวลาเราสามารถควบคุมตัวเองทำตามที่เราต้องการได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตในหนึ่งวันเรามีสติไม่กี่ชั่วโมงนะสิบแปดชั่วโมงในหนึ่งวันที่เราลืมตาเนี่ยกิเลสเอาไปกินสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งสติครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง
นะเพราะนั้นมึงทุกไปวันหนึ่งสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งมีความสุขวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะหน้าที่ของเราคือทวงเอาชีวิตเราคืนมาจากกิเลสแล้วดำเนินชีวิตบริหารจิตด้วยตัวเราเองนะประกอบจิตด้วยตัวเราเองวิธีปฏิบัติถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราจะตกเป็นทาสของกิเลสต่อไปเราจะเครียดเราจะทุกข์ตลอดเวลาตลอดชีวิตเพราะถูกกิเลสหลอกจงเรียนรู้วิชาคืออริยสัจสี่จนเกิดปัญญาเพื่อรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันความทุกข์เมื่อรู้เท่าทันความจริงของทุกสรรพสิ่งในโลกเราก็จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์คือทั้งโลกนี้และโลกหน้าไม่ว่าไปโลกไหนเราจะบริสุทธิ์ไอ้โทษเราจะมีความสุขบรมสุขเพราะอะไรเพราะเราไม่ตกเป็นทาสของกิเลสเพราะอะไรเราไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านเราแก้เราคนเดียวก็คือประกอบจิตที่เป็นกุศลตลอดเวลาอัปปมัญญาเข้าไม่ว่าไปไหนอัปปมัญญาไปไหนอัปปมัญญาเราก็มีความสุขอยู่กับทุกข์อย่างบรมสุขจบสามเรื่องเรื่องของเทวดาเรื่องของมึงเรื่องของกูวิธีจำง่ายๆก็คืออย่าไปยุ่งเรื่องของใครแก้ปัญหาตัวเราเองนะเอาสติเข้าให้มันได้ตลอดเวลานะเอาอัปปมัญญาเข้าให้มันได้ตลอดเวลาแค่นั้นนะจบแล้วนะไม่ว่าเจอใครเรื่องของเทวดาเรื่องของมึงถ้าจิตเราอัปปมัญญามีความสุขหมดนะจำให้ได้ว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเสวยให้ถูกภพนะเรามีหน้าที่ประกอบจิตเป็นกุศลออกไปปุ๊บเจอใครเสวยถูกภพทำถูกหน้าที่ทำเสร็จแล้ววางแม่มาคิดต่อพอทำมาคิดต่อทุกข์อีกไอ้หาลงทุนไม่คุ้มเลยกูจะช่วยมันแทบตายมันบอกขอบคุณค่าจบพาไปเลี้ยงข้าวสักมื้อก็ไม่ได้อ่ามาช่วยเสร็จแล้วทุกข์อีกอ่าเพราะนั้นไม่เสวยให้ถูกภพทำถูกหน้าที่อ่าทำเสร็จปุ๊บวางจบกลับบ้านมีความสุขนะไม่ต้องไปคิดต่อเพราะคิดต่อกิเลสมันหลอกง่ายไหมง่ายมากเพราะนั้นเนี่ยไอ้ทุกสไลด์เนี่ยมึงทำสไลด์ใดสไลด์หนึ่งก็ได้ชีวิตมันก็มีความสุขเข้าแค่ประกอบจิตอย่างเดียวก็ได้แค่ไม่เปลี่ยนต้นโมกให้เป็นดอกบัวก็ได้แค่ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านเนี่ยแก้ปัญหาตัวเราให้จบแค่นั้นนะพอแล้วพอเรามีความสุขคนรอบข้างมันก็มีความสุขพอเราทุกข์ก็เอาความทุกข์ไปแผ่ให้คนรอบข้างมันเฮ้ยมึงมาทุกข์กับกูหน่อยเล่าเรื่องความทุกข์ให้ฟังเจอใครก็เอาความทุกข์ไปบอกอ่าสามเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตจบไป